อืม
U U U.
อ่านโอ้ยต่อเป็นแล้วนั่นใส่รูถูกแล้ว เอาใส่ได้ไหม เอาใส่เลย เก่งไหมอุ้ยเก่งนั่นใส่ได้จริงๆนั่นเห็นไหม นานเก่งมากเลยโอ้ยเก่ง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  ใส่ถูกเลยนั่นเห็นไหม นอน นั่น
เก่ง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 
เก่งเก่งนั่นใส่ได้เอาไปใส่แล้วนานเก่งมากเลย
ตัวบี
นานใส่ถูกอีกแล้วเก่งมาก ไหน ไหน <laughs> เอาใส่เร็ว
โอ้เก่ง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  มาใส่เนี้ย บี โอ๊ย
เอาใส่ดูเร็ว ใส่บีซิใส่ได้ไหม เก่งไหม โอ้เก่งเอาร่วนเก่งเห็นไหมนั่น